สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งเตยจักรพงษ์แฟนเพจและก็เตยจักรพงษ์ Official นะครับ วันนี้พระเอกเต้ยมาอยู่ที่บูธเป่านะครับ ปีนี้เป็นผู้บ่าวขาย
ครับเลือกชมกันก่อนได้นะครับ ผมสามผลิตภัณฑ์นะครับผม
ผู้บ่าวขายผงซักฟอกเป่านะครับปีนี้
สบู่อาบน้ำนะครับ ผมน้ำยาล้างจานนะครับผมซักผ้านะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับข้างๆก็จะเป็นบูธครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างจานโปรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศของบูธกิจกรรมของซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ จะมีอยู่สามบูธด้วยกันนะครับ วันนี้วันนี้แสดงที่เชียงยืนสารคามนะครับเนี่ย
มาค่ะคุณพ่อค่ะ มาซื้อของครับพระเอกก่อน
นี่นะครับ
มือนี่พระเอกโปพระเอกเป่าเด้อค่ะ ซื้อแล้วก็ทายหูบใดมือนี่พระเอกลงมาบริการกันถึงที่เลยเพราะว่าจะเป็นนะคะผลิตภัณฑ์ล้างจานจากโปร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 นะคะมือนี้หนึ่งแพ็คได้สามถุงหนึ่งแพ็คได้สามถุงเหลือถุงละสามสิบบาท
นี่นะครับเป็น นี่เด้อพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ นี่ หนึ่งแพ็คได้สามถุงนี่พระเอกแบงค์นะครับ กับพี่ เอ็ม ซีนะครับ
อ่า เฉลี่ยแล้วเหลือแค่ถุงละสิบบาทมีสามสีสามสูตรค่ะแวะมาซื้อกับพระเอกใดเด้อค่ะมื้อนี้พระเอกลงมาบริการกันถึงที่เลย
นี่
หรือว่าจะเป็นสบู่อาบน้ำจากฟอเรค่ะ
นี่มาเดิงพี่น้อง
จากขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามื้อนี้เหลือแค่ขวดละหกสิบห้าบาทอ่าร้อยยี่สิบห้ามื้อนี้บ่ขายค่ะบ่ขายเหลือขวดละยี่สิบเออ
หกสิบห้าบาทพี่น้องผู้ใดอยากได้ทักมาหาพระเอกเตยได้นะครับ ทักมาหาพระเอกเตยได้นะครับ
ขวดละหกสิบห้าบาทค่ะทุน
ผู้ใดอยากได้เด้อ
ลองมาดมเบิงก่อนใดเด้อค่ะ หรือว่าจะเป็นแนวซากมือนี่ผงซักฟอกจากเปาซุปเปอร์มินีมีสามสีสามสูตร จากถุงละสามสิบห้าบาทค่ะมือนี่จัดโปรโมชั่นสี่ถุงร้อยเหลือถุงละยี่สิบห้าบาทเด้อค่ะสี่ถุงร้อยเรียนเชิญเด้อค่ะ
สี่ถุงร้อยเด้อพี่น้องสี่ถุงร้อย นี่นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ จะเป็น อันนี้ Super Color สำหรับผ้าสีนะครับ Super White สำหรับผ้าขาวนะครับผมแล้วก็
โอ้ ยเมียได้พี่น้องเรียนความไปความมา
Super Soft สำหรับกลิ่นหอมเด้อพี่น้องนี้
บางอย่างนี่ไปสั่งความรำคาญในพี่ให้น้อง
อันนี้ครีมอาบน้ำของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีเมผู้เขามาใหม่เด้
นี่ฟอเล่พี่น้องฟอเล่นี่
อสวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ
แล้วก็น้ำยาล้างจานของเรานะครับน้ำยาล้างจานโปร
ค่ะ คุณแม่ มาเด้อน้ำยาล้างจานเด้อถุงละสิบบาทแม่มาซื้อซอยนางแม่
พี่น้องมาเบิ่งนางเอกเบกกี้ขายของ นี่นี่นี่
น้ำยาล้างจานผงซักฟอกก็มี
มาเดินนางเอก
ยี่สิบห้าบาท
นี่อ่ะพี่น้อง
ยี่สิบห้าบาทสี่ถุงร้อยพี่น้อง
นี่สี่ถุงร้อย
แล้วก็ครีมอาบน้ำฟอรี่หกสิบห้าบาทเมื่อนี่ขายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ลดราคา
มีโปรหยังอยู่บ่นี่นี่มีโปรบ่
ว้ายโปรผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย
ใส่ไปแนะนำเบิ้ง
ร้อยยี่สิบห้าบาทปกติ
นี่บ่
แต่ว่าเขาขายแค่หกสิบห้าบาทลดไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออราคาถูกได้เมื่อนี่มาจัดสองสูตรเท่านั้น
อ่าคือขายถือแค่เนาะ
โอ้ยสีชมพู่สูตรนี่ขายดีเป็นตะนายได้เหลือสี่ขวดสุดท้าย
หอมบ่ มันหอมแห้งเตี่ย
หอมคักเป็นตะนายมาเด้อบักลาไปซื้อแม่อันเอิ้นแม่มาซื้ออันสั้นไล่โอนผงซักผ้าเด้อลาเด้อ
<laughs>
ฮะ เหลือที่บอกแต่สั้นไล่ ถ่ายรูปบ่ครับ
นั่นเกิดยังน่ะเอาคือไม่หอดแกงเขียวหวานบัดนี้
มาทางหน้าไปเด้อครับ เอาแกงเขียวหวานจะได้กูบ่ได้ขายแล้วกินเนาะฮาสู
เออ คือเป็นจังซั่นเนาะ
มามาบักลามาทั้งพี่มาถ่ายรูปรูปละสิบบาท มาซื้อน้ำยาล้างจานเด้อ หิวข้าวนี่มามาค่ะมามามาถ่ายรูปน้ำกันใส่ละผู้ใดละถ่ายให้เฮา
นี่นะครับ ขวัญใจขวัญใจเด็กน้อยเด้อนี่
บ่เอานั่นน่ะเอากล้องให้อ้ายเพิ่นถ่ายให้มาเอา โอเคหนึ่งสองสามมายิ้มยิ้ม
เยี่ยมเยี่ยม
อัน
<laughs>
นักเรียนจากโรงเรียนอย่างนี่
โคกสูง
บ้านโคกสูง
อยู่ปอใดแล้วนี่
เออนักเรียนบ้านเชียงยืนช่วงนี้ปิดเทอมมันบ่ครับโอ้ เอาพากันไปเรียนอีหยังมากก็หัวเปียกครับ
โอ้ เออเล่นทำไมไปเล่นเด้งดึงไปเล่นเด้งดึง
เมื่อย โอ้ ไปเล่นเด้งดึงมา
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์บ่
โอ้ ไปบอกแม่มาซื้อผงซักผ้าด้วยล่ะนี่ ยี่สิบห้าบาท
สิบห้า
แม่แม่ผมอยู่ไกล
เออ
เอา
โทรหาโทร
โอ้เป็นแต่เมียเนาะเมื่อใหญ่สีพี่ให้เนาะล่ะเย็นบ่เออยี่สิบห้าบาทเด้อซื้อผง
เออเออเออ
ผงซักผ้า
<laughs> แม่สิซื้อหยังนี่แม่ ซื้ออยู่บ่
มาเด้ อคุณแม่เด้อผลิตภัณฑ์เอาด้านหน้าเวทีเฮาหน้าบูธผลิตภัณฑ์เฮามีพระเอกเด้อพี่น้องสามพระเอกอ้อรอพระเอกบอมเบอร์อธิปัตย์พระเอก
โอ้มาบิกกี้
เต้ย
เตยจากกระพง
เต้ยอีหยังก่อเฮ้อ
เตยจากกระพงเนาะ
เออพระเอกเต้ยจักรพงศ์สวัสดีค่ะคุณแม่เอ้าแม่มาแต่นี่แม่มาแต่อีหยังก่อเฮ้อเมื่อนั้นอยู่พี่นกรีสอร์ทไป บอกค่ะ โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณนะคะคิดฮอดเด้อฝากความคิดถึงหาพี่นกรีสอร์ทเด้อค่ะเด้อ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับรอบๆงานแล้วก็
พี่น้องสารคาม บ้านนี้ยังของเพื่อแม่ เออบ้านเขื่อน
นี่สปอนเซอร์ของเรานะครับสามอย่างเลยนะครับวันนี้
บ้านเขื่อนสารคามเมื่อนี้มาให้กำลังใจหลายคนบ่ค่ะ
กิจนะครับที่ลูกหลานทุกทุกท่านนะครับได้ตั้งกองทุนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับคุณพ่อผายศรีบริเคนนะครับคุณแม่หนูศรีบริเคนครับและคุณแม่เนื่องสุขจิต
เอาจากถุงไม่เอาจากถุง จากถุงเกาะ สี่ถุงร้อย บาท เอาน้ำกันเอาน้ำกัน
นะครับสามท่านผู้หลงเสียหายเต่าเสียจากไป
ขอบคุณคุณแม่นะครับที่มาอุดหนุนนะคร
ลูกเต่าได้คิดหัอดคิดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ล้างจานโปรของเฮาเด้อนะครับราคาถูกนะครับทั้งสามผลิตภัณฑ์ค่ำคืนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่น้องชาวบ้านโคกสูงพี่น้องชาวอำเภอเชียงยืนของเฮาขายถูกกว่าท้องตลาดนะครับ
บ
พี่น้องสามารถไปอุดหนุนไปสนับสนุนได้ที่บูธกิจกรรมของเรามีศิลปินด้วยนะครับผมยืนอยู่นะครับพี่น้องสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้พระเอกนางเอกของเฮาน่าจะเป็นพระเอกเต้ยจักรพงศ์ครับพระเอกแบงค์ธนวัฒน์นะครับพระเอกบอมเบอร์อธิปัตย์นางเอกบิกกี้สีหน้านวลครับพี่น้องนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกับศิลปินของเฮาได้นะครับให้การสนับสนุนให้การอุดหนุนสินค้าเฮาได้นะครับซึ่งเพื่อนกับถือว่าเป็นหลักนะครับในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นบ้านเฮานะครับกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับฝากพี่ฝากน้องของเฮาซอยสนับสนุนซอยอุดหนุนในเด้อนะครับและผู้ให้การสนับสนุนของเราอีกสอง
นางเอกค่ะนางเอก นางเอกนะคะ โอ้มจงขายดาวขายดี ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเปาซูเปอร์
เออ
ยี่สิบห้าบาท สี่ถุงหนึ่งร้อยบาท บาท บาท บาท
นี่นะครับสำหรับการออกมายืนบูธในมือนี้นะครับกะประมาณนี้เลยนะครับกะ
ขอบคุณนะคะ นะฮะเด้อแม่เด้อแม่เอาอัน
มายืนรอๆนะครับยืนเก๊กรอให้พี่น้อง
น้ำยาล้างจานบ่ ผงซักผ้าบ่นี่ครีมอาบน้ำหกสิบห้าบาท
มาโปรโมทให้เพิ่น เอิ้นแม่แม่ๆ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ พี่ๆทั้งหลายมาซื้อของซื้อ
เสียงประชาสัมพันธ์จากเวทีทำการแสดงจากทีมงานหมอลำมิติใหม่
น้ำเฮาได้ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับกราบสวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ